สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้แดดเพิ่งออกค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยคือฝนตกตลอดทั้งอาทิตย์บ่มีมื้อใดว่างเว้นเลยค่ะ พอดีวันศุกร์มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ ปรากฏว่าแดดออก ถือว่าเป็นมื้อที่ดีค่ะ เพราะว่า <laughs> พริกป่นอ้อมเบิดมื้อนี้อ้อมเลยมาเผาพริกเผาเกลือบ่แม่นค่ะอ้อมมาอ่ามาคั่วพริกแล้วอ้อมสิตำเฮ็ดพริกป่นค่ะ พอดีพริกป่นเบิด แต่ว่าข้าวคั่วน่ะ เวลาที่อ้อมคั่ว เวลาที่อ้อมสิเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังอ้อมสิคั่วมื้อนั้นเลย เพราะว่าข้าวคั่วมันสามารถเก็บได้โดนบ่ได้ค่ะ เก็บได้โดนมันสิเฮ็ดให้มันบ่แซ่บคือจั่งเราคั่วใหม่ๆอ้อมก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ดไว้โดนๆจั่งซี้นะคะ แต่พริกป่นเนี่ยมันไว้ได้โดนได้ ลูกชายจุดไฟให้ค่ะ ก็เลยสิคั่วพริก พาไปเบิ่งคั่วแล้วค่ะกำลัง โอ้ยไหม้นิดนึง ต้องคั่วให้มันทั่วถึงค่ะ ผู้ใดย่างกายย่างมาก็อย่ามาหาชิวหาชิวด่าเด้อข่อยคั่วหมักพริกก่อน อืมบรรยากาศคั่วหมักพริกของเราข้าวก็กำลังงามค่ะ เหลืองแล้วหันบ่ทันได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ทันได้ทันได้พอเก็บเกี่ยวค่ะ ข้างหลังยังเขียวอยู่ ทางนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยู่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆละงานของเรา ยุ้งฉางของเจ้าของก็เฮ็ดไป ขออนุญาตตำก่อน มันน่าจะพอดี โอ้ยควรเข้าหาเจ้าของ อีกครกตำก่อนตำก่อนใส่หลายบ่ได้ <coughs> โอ้เห็นบ่ เขาคอเลย ขออนุญาตตำพริกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพริกป่นแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยใส่กล่องไว้เลย ได้พอได้กิน ก่อนสิเข้าหน้าหนาวเฮ็ดไว้อีกกระปุกหนึ่งในช่วงหน้าหนาวค่ะ พออ้อมบ่อยากเฮ็ดข้างใน มันโอ้ยขมงเลยค่ะ เฮ็ดข้างนอกไว้เฮ็ดไว้แบบนี้ตำไว้ได้หลายพริกป่นนี่อยู่ได้โดน แต่ว่าข้าวคั่วมันอยู่ได้บ่โดน เพราะฉะนั้นแล้วเราคั่วในบ้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าพริกป่นนี่มันใส่ได้โดนอยู่เราเฮ็ดดีๆแล้วก็ปิดฝาแม่นบ่ค่ะ ก็ใส่ได้โดนเติบ มาค่ะลาบหมูก็เรียบร้อยแล้ว สิซิมให้พี่น้องเบิ่ง แบ่งให้ลูกถ้วยหนึ่งจานหนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะกับปั้นข้าวเหนียว ให้สามีก็แบบนี้ก็ปั้นข้าวเหนียวให้กินคนละปั้นค่ะ แซ่ดัง แซ่จมูกยังบ่ทันได้หายค่ะ อืม เฮ็ดเอง กินเองแซ่บเอง นี่พริกแห้งนำ อืมเผ็ดได้การค่ะ อืม ข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียว กล้องน้อยๆสามคนพ่อแม่ลูก แซ่บหลายแซ่บหลาย มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ อืม จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ